มาจ้าพี่น้องมื้อนี้หยอดน้ำกรดตอนเช้าอีกแล้วล่ะ เพราะว่าเฮาเขาไว้แต่ตอนแลงตอนหัวค่ำ น้ำกรดที่ใส่นี่ก็ตาช้างคู่เด้อพี่น้อง อัตราผสมเฮาก็สามขวดต่อ ต่อถังหนึ่งถังสีนะ ประมาณนั้นจ้ะ ไป ไปหยอดกันเลย สองถ้วยเลยพี่น้อง ยางออกดีได้พี่น้องกรีดยามมื้อแลงนะว่าคือกันบ่จ้ะพี่น้องมักแบบใดระหว่างกรีดยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง ยามยามมื้อแลงนี่หมายถึงตอนหัวค่ำนะจ๊ะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วนะมัก มักกันตอนหัวค่ำเพราะว่า ยางมันย่อยอยู่เบิดคืนนะยางออกดีพร้อม เห็นบ่นี่สองถ้วยเลย อันนี้เขาทายาไว้แต่โดนเลยได้พี่น้องยังออกดีอยู่จ้ะ แต่ว่าก็บ่ได้ออกทุกต้นดอกจ้ะ ต้นที่มันสมบูรณ์ที่มันใหญ่มันก็ออกดีเนาะ แต่โดยมากมันก็ถือว่าใช้ได้นะ เนี่ยเห็นบ่ ต้นห่างๆก็ยังเต็มถ้วยพี่น้องเอ้ย ถือว่าใช้ได้อยู่ยางเฮาคนดีเด้อจ้ะนี่ ออกเหลืองๆพู้นแหล้ว คนโดนจักหน่อยพี่น้อง มันสิได้บ่เน่าเนาะจ้ะ เพราะยางมันออกหลาย หาคนบ่ดีมันก็สิเน่า เต็มถ้วยโอ้เปลี่ยนไว้เลยดีกว่า ถ้วยก็ถ้วยน้อยๆเด้มันถ้วยสมัยเก่า พุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งต้นนี้ ถุงมือก็บ่ได้เอามาเอา โอ้ย อย่างเป็นโฟมไหมพี่น้องออกหลายก็เป็นโฟม บางต้นนะแต่บางต้นก็บ่เป็น จกออกมาจุ่มซั่นเด้ สิได้แน่นดี เอา หล่นที่บ้าน อืม อืม อู้เออ อันนี้แขนแล้ว โอ้ พอปิดไว้แต่ตอนกลางคืน แขนเรียบร้อยไปถ้วยนึง อืมเด้อพี่น้อง โอ้ยสะอ่อนกรีดกลางคืนมันออกดีพี่น้องเอ้ยคันมีเวลาเข้ากลางคืนเด้อ ผู้ใดก็ได้ เดี๋ยวนะคะ เพราะว่ายามมื้อเช้าน่ะเรากรีดแล้วนะมันเจอแดดเจอลม มันมักจะหยุดนะ มักจะหยุดไหล โอ้ก็แตกตินี่ แต่ว่าเข้ากลางคืนก็แล้วแต่มื้อสะดวกมื้อบ่สะดวกนะพี่น้องบ่แม่นว่าสิเข้าได้ เอ้ยออกนี่ค่ะ เบิ่งต้นน้อยๆโลดนี่ มาเบิ่งต้นบ่ออกบาดนี้พี่น้อง แต่ว่ามันขนดีดีเลยจ้ะ อ่ะคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละพี่น้องเฮ็ดงานให้มันเสร็จก่อน